ปี สองพันยี่สิบห้า นี้ตลาดหุ้นไทยร่วงแรงที่สุดในโลกตั้งแต่ต้นปีจนถึงปัจจุบันนะตกไปแล้วกว่า สิบหกเปอร์เซ็นต์ นับตั้งแต่ต้นปีทำไมถึงเป็นแบบนี้ใครเป็นคนกดปุ่มขายนะคะ หลักการเหตุผลหลักๆก็คือต่างชาติเทขายหุ้นไทยอย่างต่อเนื่อง ค่าเงินบาทอ่อน ดอกเบี้ยสูงทั่วโลกทำให้เงินไหลออก เศรษฐกิจไทยโตต่ำกว่าคาด นักวิเคราะห์ปรับลด จี ดี พี กันรัวๆเลยนะคะ ปัญหาการเมืองและนโยบายเศรษฐกิจไทยไม่ชัดเจนนะคะ เพราะฉะนั้นตอนนี้หุ้นไทยถูกเทเหมือนไม่มีเจ้าภาพ ใครถือหุ้นอยู่ต้องวางแผนให้ดี หรือรอจังหวะเก็บของดีราคาถูก เพราะทุกเขาเรียกว่าวิกฤตก็คือโอกาสของคนที่ใจเย็น อยากรู้หุ้นไหนน่ารอดในปีนี้ อย่าลืมกดติดตามนะคะ